บอกชื่อ
น้องถือเลย
ชื่อ
จริญญา ชูสันเทียค่ะ อยู่ชั้นม.6/2
อืม
การหาอินทิเกรตเป็นไทยต้องเซการหาปริพันธ์ เป็นการย้อนกลับความรู้ที่จะมาหาอนุพันธ์จาก f ทำ x เป็น fx บวก c ครบครัน อินทิเกรตตัวเลข dx คำตอบเป็นตัวเลขตามด้วย c นะกัน อินทิเกรต x กำลัง dx เอา n บวก1หารด้วย n บวก1และบวก c เช่นกัน หาปริพันธ์จำกัดเขตต้องอินทิเกรต นำ a b แทนใน x หลังอินทิเกรตละกัน ผล b ลบ a เป็นคำตอบหรือ answer ของฉัน การหาพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง บอกตรงๆเราต้องขยัน เช่นเดียวกับหาปริพันธ์จำกัดเขตอย่างดีด้วยเกรดวาดกราฟพร้อมกัน กราฟเส้นตรง x กำลังหนึ่ง y กำลังหนึ่งพาราโบลาคว่ำหงายหน้าทึ่ง y กำลังหนึ่ง x กำลังสองไม่เหมือนกัน จุดตัดแกน x ซ้ายขวา ทำท่าแทนค่า y ด้วยศูนย์ได้ x สองค่าพร้อมกัน จุดยอดนี้แหละสำคัญ x เท่ากับลบ b หารด้วย 2a ค่า y ฮาเฮได้ 4ac ลบ b กำลังสองหารด้วย 4a มัน พื้นที่ใต้แกน x เพิ่มติดลบทั้งเซตหลังอินทิเกรตทั้งหมดนั้น
มอไหน มอไหน
พื้นที่บนแกน x คงไว้ทั้งเซตหลังอินทิเกรตทั้งหมดนั้น แทน b ลงไป แทน a ลงไปเสร็จแล้วลบกันทันใด คำตอบไวๆเป็นตารางหน่วยพัน
แม่จ๋า ที่หลายความสนใจเขาเหรอที่สมมติอ่ะสมมติว่าถึงแล้ว